คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเราสามารถที่จะเปิดบูตเครื่อง Mac ขึ้นมา และไม่จำเป็นต้องกรอกรหัสผ่าน เพื่อล็อกอินเข้าไปใช้เครื่อง Mac ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราพาไป setup เรื่องนี้กันครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ทำเรื่องเดียวกันนี้กับ Windows นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยลองติดตามไปชมกันได้นะครับ ทีนี้วิธีการเซตให้ Mac เนี่ยไม่ต้องถามรหัสผ่านตอนที่บูตเครื่องขึ้นมานะครับทำได้โดยการเข้าไปที่ Setting ของเครื่อง Mac หรือจะกดจากเมนู System Preference ก็ได้ เลือกไปที่หัวข้อ User and Group ในแต่ละเวอร์ชัน User and Group เนี่ยอาจจะอยู่คนละที่กันนะ แต่ว่ามันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละลองหาดูครับ เมื่อเข้ามาแล้วลองกดที่หัวข้อ Login Option บรรทัดแรกเนี่ยจะเขียนว่า automatic login ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราต้องการทำในขณะนี้ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นสีจางๆอยู่นะ ยังคลิกอะไรไม่ได้ ให้เรามาคลิกที่รูปกุญแจด้านล่าง แล้วตอบ Password ไป ตอนนี้เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนจาก off เป็น user ของเราได้แล้ว เสร็จแล้วตอบ Password อีกทีหนึ่ง กดล็อกแม่กุญแจให้ล็อกไว้แบบเดิม ตอนนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วครับ คุณสามารถปิด dialog นี้แล้วก็ไปลอง reboot เครื่องได้เลยนะครับ หลังจากที่ reboot ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เราไม่ต้องตอบรหัสผ่านอีกแล้วนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจเนื้อหาในคลิปของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ